รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาเด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม Are <you> ready? Yeah. ทำเ e ีย h Open the door and close the door ทำเพียทำ Show me your hand and grab your hand one time เอาสีรูเล็ตเด็กทำเด็กทำกูดไปบายบายคำเฮ่คำทูเดอร์ฟ้องทำทูเดอร์ฟ้องโชว์มือหัวแหงแคบหัวแหงวันชา